ฮัลโหลฮัลโหล เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนเอ้ยใครยิงอะไรวะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Breaking Point กันด้วยนะครับ โอเคไปดูกันในเกมเลยดีกว่าพุ่ง อ่ะ นี่ อ่านี่มันเห็นไหมมันจะแบบโยนกันไปโยนกันมาเงี้ยเหรอว่าเราจะฆ่าใครเรายิงแม่งเลย อ่ะอุ้ยถึงเราแล้ว นี่สิครับ ยิงแบบเงียบๆอืม ไอ้ที่นี่ไม่พูดมากว่ะ ปัง พูดมากนะน้อง อย่านะน้องอย่าชี้ปืนไปทาง โอ้ โอ้ชิต ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดีมากครับเฮ้ยไอ้ไอ้นี่นี่นี่ต้องโดนคนยิง อ้าว ผมเห็นแสงมาจากด้านขวา อ้าวน้องบาว น้องเลงพี่ เอ้า อะอะโดดยิง อะ โอเคงั้นรอรอบถัดไปนะครับผม แล้วคนเกาหลีเยอะมากเลยเซิร์ฟเนี้ย อ่ะ มาละ ไอ้รอบนี้เป็นโหมดแบบอะไรวะอ่าแต่ละรอบจะเป็นจะมีโหมดแตกต่างกันไปกันนะครับผมว่าจะยิงหรือจะอะไรครับผมอ่าเช่นอันนี้ก็คือแบบว่าให้เราเดินไปหลังใครอย่างเงี้ย เราก็จะต้องมาสู้กันครับผมเนี่ยดูตัวอย่างเห็นปะจะถือมีดมีดสามารถปาได้ครับผมคลิกซ้าย แต่คงไม่มีใครกล้าสู้กับผมหรอกนะ เพราะว่ามันกระเจาะ อ๋อ เกือบแล้วกู เมื่อกี้ใครยิงเราวะไอ้นี่ปะ ไม่น่าใช่ แต่เราต้องแก้แค้นให้ได้ เงี้ย โอ้ดูเดือดมาก กระโดดดึงๆเลย โอ้ยปอดไฟแตก อ้าว ช่างไฟมาแทะไวแท้ แล้วทำอะไรกันวะมือกระตุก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 เนี่ย เกมนี้ก็จะมี shop ด้วยนะครับผมแต่อย่าไปดูแม่งเลยแม่งแพง อ่า setting อ่า auto equip อ่าไม่มีอะไรดีไปดูมันเลย inventory นี่ก็จะมีพวกซื้อ skin อ่ามีดปืนเก้าอี้ ส่วนนี้ก็แอนิเมชันต่างๆแล้วก็ อะไรวะเนี่ยไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็เอฟเฟกต์ ไม่มีใครคิดจะสู้กับเราจริงเลยดิ อุ้ยตาย ผมไม่มีใครเรียกโอ้ยโอ้ยเอามือจับคีย์บอร์ดก่อน อย่านะอย่านะ เอาเรื่องนั้นโอ้ยไม่ได้ไม่วนทางเราเรารอด เฮ้ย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  อีกในสีอะไรวะ สีดำ เราต้องฆ่าจากคนใกล้ตัวก่อน อ่า เหมือน เหมือนฆ่าคนไม่มีทางสู้เลยว่ะ อันนี้คือน้องสาวเราแล้วเราก็จับปาดคอปาด อืมคุณหนุ่มคุณลงใส่แว่น เห็นแก เฮ้ย แทง เฮือ เดินรีเลย์โดนแทงรีเลย์สักห้าวิ อ่า อีกสัก สองเกมปะ กำลังหนุก โว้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  ผมไปฆ่าไอ้เหี้ยนี่คนแรก กูได้คำเดียวไอ้เหี้ยนี่ต้องตาย ฆ่ามันเออหนวกหูเหี้ย อ๋อให้สู้กันหัวสู้กัน หัวไปหัวไปหัวไปหนวกหูหนวกหูหนวกหู เราต้องหัวในนี้นะคน เพราะว่าเราได้เปิดเสียงเกมได้แบบได้อรรถรส เออเอามันเอามันเอามัน สวย ห้ามแพ้นะลูก ห้ามแพ้ อู้ยมันจะชำนาญแฮะ เออฝั่งเราทำงานเหมือนกันผมไม่เข้าระยะใกล้กันเลยอ่ะ ผมมีดมันก็มีเยอะแทนนะ ห้ามมัน อย่าแพ้ไอ้ล้นโอ้ยล้นแพ้ว่ะ เปิดเสียงได้ยังวะ แล้ว เดี๋ยวไอ้ล้นแพ้ไม่เหรอวะทำไมมันไอ้นั่นหลุดแรกเลย ตัวโก้ นี่นี่นี่บอกข้างนี้เออบ่อยนั่นบ่อยนั่นบ่อยนั่น วนมันวนมันวนมัน เฮ้ยนั่นโดเบคอนฆ่าวะ ไอเดีย มาดูแล้วกันเห็นน่าน่ากลัวดี นี่เบคอนฆ่าเบคอนเบคอน โอ้ มันปิดชีพรวดเร็วจริงๆผู้หญิงได้ผู้หญิงมันชนะหวดหวดใครอะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่นี่นี่หวดนี่หวดนี่ เฮ้ย โอ้ว่าตาย ไม่เคยชนะเลยอ่ะ ผมยังเป็นแบบมือสังหารไม่ดีพออะ ขอฝึกวิชาก่อนแล้วกันจ้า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  อ่า ไอจิมชนะครับผมอ่าไอลุงนั่นนะ ลุงหนวดจิมมาชนะ เรา จะต้องชนะ ผมไปฝึกวิชากับชอนวิกส์มาเรียบร้อยแล้ว มัน มันฆ่าอะไรกูดีวะ อืม มันฆ่านายกประเทศผมผมจะไปขอบคุณมัน อันนี้เหมือนจะเป็นโหมด ยิงปืนมา เกิดดูแป๊บนึงนะ อ่า ไอ้ใครยิงกูวะเขานั้นจอในนี่ชนะ กระสุนไม่มีกระสุนหมด กระปืนขาดลำกล้อง เฮ้ยอย่าหมดกูไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปบดเบคอนดิ ทีนี่บดกูอุ้ย อ๋อ กูไม่ได้ฝึกยิงปืนมาแม่งฝึก ฝึกแต่เอออ่าใช้มีด โอเค เกือบโดน กู อย่าลามมากูคนนึง เฮ้ย เดี๋ยวบอกโอ้เกือบ ว่าอีนี่ต้องตาย อีดอกอุ้ยขอโทษครับขออภัยในคำหยาบ เบคอนเออไปหาที่เหอะเบคอนน่ะ ใครชี้มากูวะ กิ้งก่าเหรอ กิ้งก่าคุยตาหาไปซะ นุ เอโนจีโอ้มึงก็ร่วมใจกันหมดกูเกิน ทำไมวะไปอ๋อ เฮ้ย ไอ้เชี่ยแมว แมว ลุยโดนไฟเผา เออกูตายใช่ไหมอ่ะโอ้จบเกมเลยอ่ะ โอ้โว้โว้โว้ เดี๋ยวมาทันได้ขอบคุณจอห์นวิกเลย ขออีกตาได้ไหมอ่ะ ยังไม่ชนะเลยอ่ะ โอ้แม่ง โดยกูเก็บไปหมดเดี๋ยวดิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอแบบ แบบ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 ไม่ใช่ฆาตกรได้ไหมอ่ะนี่ไงอ่ะโต๊ะกลม อ่ะฮะ เฮ้ย มึงอย่าหันปืนใส่กูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชักปืนอะ พูดต่อดีวะ อ่า ชักปืนอะชักปืนออกมาแล้วนะต้องยิงนะรู้ไหม เซียงคุดได้กล่าวไว้ ฮะอ่า ไอ้เหลืองเราเป็นเพื่อนกันนะโอเคไหม โอเคครับ อ่า อุ้ยอุ้ย ไอ้เบคอน เฮีย ไม่เอาอ่ะ อยากชนะ ไอ้ตายตา เดี๋ยวตัดคลิปให้สั้นๆเลย เอ้เอ้บาย เอ้เอ้บาย เออเฮ้ย ได้เวลายิงหัวคนข้างๆแล้ว เฮ้ยม่วงเพื่อนเราอยู่ไหนวะ เฮ้ยผู้หญิง เฮ้ยเฮ้ยขอขอเล็กเราเป็นเพื่อนกับเรานะ โอเคโอเค เป็นบ้านไหนกูวะ อันนี้คือเพื่อนเราเว้ยเราห้ามยิงเขาเด็ดขาด แต่มันจะยิง โอ้ ตัวเล็กเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เอ๊ะ เฮ้ย ปลากระบอกปืนมาชี้มาหาเราอ่ะ เราต้องการทำการเก็บมัน ฟังจากเสียง โอ้รู้งานดีนี่ เอ้ย อ่ากระสุนหมด ชักปืนออกมาแล้วต้องยิง หันปืนไปทางคนข้างๆ นายคงคิดจะไม่ยิงเราใช่ไหมเออ โอเคครับผม อันจริงผมชนะไปหลายรอบแล้วนะครับประมาณสองรอบแต่ ช่วงนั้นไม่ได้ถ่าย อ่าเดี๋ยวเก็บเอามาให้ดูภายในห้าวิหนึ่งสองสามปึ๊บ เอเอบาย จากการที่ใช้ของนักสืบแล้วนะนะไอ้แค่นี้เป็นแน่นอน โอเคจบ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ต้องจบเป็นเพียงเท่านี้ครับผมต้องขออภัยด้วยครับผมที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์เนื่องจาก ติดเรียนครับผมเพราะว่า เริ่มเรียนแปดโมงสิบอ่าฮะ แล้วก็ กว่าจะเรียนจบก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้ว ไหนจะงานเป็นกองภูเขากองเท่านี้ โอ้ย ถ้าแบบว่ามีโอกาสว่างจริงๆจะมา stream นะผมคลิปนี้ก็ต้องจบเป็นเพียงเท่านี้ครับผมเจอกัน คลิปหน้าเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปพูดซ้ำสองรอบทำไมวะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย